PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ น่าสนใจมากๆในวงการยาตอนนี้เลยนะคะ คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาเพื่อการบำบัดขั้นสูง หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ATMPs ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลายคนมองว่านี่คืออนาคตของการรักษาโรคเลยทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากโครงร่างหลักสูตรวิศวกรรมชีวเภสัชภัณฑ์สำหรับ ATMPs นะคะ ที่เขาเน้นเรื่องการผลิตแล้วก็ความท้าทายด้าน GMP หรือมาตรฐานการผลิตยาที่ดีนั่นเองค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุยให้เข้าใจกันมากขึ้นว่า ATMPs เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากยาเม็ด ยาน้ำที่เราคุ้นเคยกันยังไงบ้าง แล้วทำไมการผลิตให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยมันถึงท้าทายจังเลย งั้นเราเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานก่อนเลยนะคะ ATMPs นี่มันคืออะไรเหรอคะ ที่บอกว่าต่างจากยาปกติมันต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ATMPs นะครับ หรือ Advanced Therapy Medicinal Products เนี่ย ว่ากันง่ายๆ คือเป็นกลุ่มยาที่ใช้สารชีวภาพที่มีชีวิตเป็นส่วนประกอบหลักเลย ไม่ใช่สารเคมีสังเคราะห์แบบยาเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกัน ตัวอย่างหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มครับ คือ 1. ยีนบำบัดหรือ Gene Therapy อันนี้ก็จะใช้ไวรัสหรือวิธีอื่นๆ ในการนำส่งยีนเข้าไปแก้ไขในเซลล์ของผู้ป่วย 2. คือเซลล์บำบัดหรือ somatic cell therapy อย่างเช่นที่เราอาจจะเคยได้ยินกันคือ CAR T cell ที่เอาเซลล์ภูมิคุ้มกันของคนไข้มาปรับแต่งข้างนอกให้มันเก่งขึ้น แล้วก็ใส่กลับเข้าไปให้ไปจัดการกับมะเร็งได้ดีขึ้น แล้วก็กลุ่มที่ 3 คือผลิตภัณฑ์วิศวกรรมเนื้อเยื่อ หรือ Tissue Engineered Products ครับ อันนี้ก็คือการสร้างเนื้อเยื่อหรืออวัยวะทดแทนขึ้นมา จุดที่ต่างแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับ คือ ATMPs เนี่ยมันใช้สิ่งมีชีวิตเป็นยา
อืม ค่ะ สิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือยีนทำให้มันซับซ้อนแล้วก็มีความแปรผันสูงมาก ลองนึกภาพตามนะครับว่าวัตถุดิบเริ่มต้นหรือ starting material เนี่ยมันมาจากผู้ป่วยแต่ละคนเลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าร่างกายสภาพเซลล์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
ครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การผลิตการควบคุมคุณภาพ มันยากกว่ายาเคมีที่เราผลิตซ้ำๆได้เหมือนเดิมเป๊ะๆครับ
โอ้ฟังดูแล้วความที่วัตถุดิบตั้งต้นมันมาจากคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนี่เองนะคะ ที่ทำให้กระบวนการผลิตมันซับซ้อนขึ้นเยอะเลย งั้นกระบวนการผลิตจริง ๆ มันเป็นยังไงบ้างคะ คงไม่เหมือนโรงงานยาที่เราเคยเห็นทั่ว ๆ ไปแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่เหมือนซะทีเดียว กระบวนการหลักๆ ก็พอจะแบ่งได้เป็นส่วนต้นน้ำหรือ upstream นะครับ คือขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเซลล์ หรือการสร้างไวรัสพาหะให้ได้ปริมาณที่ต้องการ ซึ่งตรงนี้ต้องทำในสภาวะที่ปลอดเชื้อแบบเข้มงวดมากๆครับ
ค่ะ เข้มงวดสุด
ครับ แล้วก็มีส่วนปลายน้ำหรือ downstream คือการคัดแยกเซลล์หรือไวรัสทำให้บริสุทธิ์ แล้วก็เตรียมผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมจะฉีดกลับเข้าไปให้ผู้ป่วย
ๆ อื
ทีนี้ความท้าทายสำคัญนะครับหนึ่งเลยคือการรักษาความปลอดเชื้อ หรือ aseptic processing ตลอดกระบวนการ
อันนี้สำคัญสุด
ใช่ครับ เพราะถ้าเกิดการปนเปื้อนขึ้นมาเนี่ยคือเสียหายเลย อาจจะใช้ไม่ได้เลยครับ 2 คือการเก็บรักษาเซลล์ให้มันมีชีวิตอยู่ได้ หรือ cryopreservation ส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีแช่แข็งแบบเย็นยิ่งยวด ซึ่งกระบวนการนี้ก็ต้องทำอย่างถูกวิธีเป๊ะๆ ไม่งั้นเซลล์ตายหมด
ค่ะ ต้องระวังมาก
ครับ 3 คือปัจจุบันนี้มีแนวโน้มในการใช้ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ระบบปิด หรือ automation and closed systems มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อลดความผิดพลาดจากคน แล้วก็ป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
อ๋อค่ะ ลด human error
ครับผม แล้วก็มีแนวคิดสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่า needle to needle
needle to needle
ใช่ครับ คือตั้งแต่เราเจาะเลือดหรือเก็บตัวอย่างเซลล์จากผู้ป่วย หรือ needle in ส่งไปผลิตที่โรงงาน แล้วก็นำยาที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาฉีดให้ผู้ป่วยคนเดิมเป๊ะๆ หรือ needle out กระบวนการทั้งหมดนี้มันต้องมีการติดตามตรวจสอบตัวตนของผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่า chain of custody และ chain of identity
อ๋อ ต้องตามได้ตลอดสาย
ครับผม อย่างรัดกุมที่สุดเพื่อการันตี100%เลยว่าไม่ผิดคน
ค่ะ
เพราะถ้าผิดคนนี่คืออันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ เพราะมันเป็นยาเฉพาะของคนนั้นจริง ๆ การติดตามตัวตนของผลิตภัณฑ์หรือ Chain of Identity ที่ว่านี่สำคัญสุดๆ ไปเลยนะคะ ทีนี้พอผลิตได้แล้ว เรื่องการควบคุมคุณภาพตามหลัก GMP ล่ะคะ มันจะเหมือนยาปกติได้ยังไง ในเมื่อบางทีเราผลิตแค่ครั้งเดียวสำหรับคนไข้คนเดียวเอง
นี่แหละครับคือความท้าทายหลักๆของ GMP สำหรับ ATMPs เลยครับ ปกติยาเคมีหรือยาชีววัตถุแบบเดิมๆ เราจะเน้นการ scale up คือขยายขนาดการผลิตจากระดับแลบไปสู่ระดับอุตสาหกรรมให้ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ค่ะ ผลิตเยอะ
ๆ ใช่ครับ แต่พอเป็น ATMPs เนี่ย ส่วนใหญ่มันการผลิตแบบเฉพาะบุคคล หรือล็อตเล็กมากๆ เราเลยพูดถึงคำว่า scale out แทน
Scale out.
ครับ คือการเพิ่มจำนวนการผลิตล็อตเล็ก ๆ พวกนี้พร้อมๆกัน เพื่อให้รองรับผู้ป่วยได้หลายรายมากขึ้น แทนที่จะทำล็อตใหญ่ล็อตเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเพิ่มจำนวนลายผลิตเล็ก ๆ แทน
ประมาณนั้นครับ ทีนี้อุปสรรคด้าน GMP ที่เจอหลักๆ เลยนะครับ คือ 1. การทวนสอบกระบวนการผลิตหรือ process validation เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า กระบวนการผลิตของเรา มันได้ผลเหมือนเดิมทุกครั้ง ถ้าเราผลิตแค่ล็อตเล็กนิดเดียว หรือบางทีแค่ล็อตเดียวสำหรับคนไข้คนนั้น
นั่นสิคะ
2. คือการป้องกันการปนเปื้อนข้าม หรือ cross contamination อันเนี้ยสำคัญมากเพราะเราอาจจะต้องผลิตยาของผู้ป่วยหลาย ๆ คนในห้อง หรืออาจจะใช้อุปกรณ์บางอย่างร่วมกัน มันต้องมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมาก
ค่ะ ต้องแยกกันเด็ดขาด
ๆ ครับผม 3 คือการทดสอบและปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์ หรือ product release ยาพวกนี้ส่วนใหญ่มันอายุสั้นมาก บางทีเซลล์มันอยู่ได้ไม่นาน เราอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยยา โดยอาศัยผลการทดสอบบางอย่างแบบณเวลานั้นเลย หรือ real time release ซึ่งต่างจากยาปกติที่รอผลทดสอบครบก่อนได้
โห เร็วมาก
ครับทำให้การบริหารจัดการความเสี่ยงเชิงคุณภาพ หรือ QRM Quality Risk Management คือการประเมินและควบคุมความเสี่ยงต่างๆ ตลอดกระบวนการเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
ฟังดูแล้วนี่มันเป็นการปฏิวัติวงการยาเลยนะคะ ทั้งในมุมของการแพทย์แล้วก็มุมของวิศวกรรมด้วย ทั้งหมดนี้มันมีความหมายต่ออนาคตของพวกเรายังไงบ้างคะ
ถ้ามองในภาพใหญ่นะครับ ATMPs เนี่ยก็คือการทำให้แนวคิดเรื่องการแพทย์เฉพาะบุคคล หรือ personalized medicine มันเป็นจริงขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ
อืม ค่ะ
มันเปิดประตูความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการรักษาโรค ที่เมื่อก่อนเราอาจจะหมดหวัง หรือรักษาได้ไม่ดีพอ อย่างเช่นโรคทางพันธุกรรมหายากบางโรค หรือมะเร็งบางชนิดที่มันดื้อต่อการรักษาแบบเดิม ๆ ไปแล้ว
ค่ะ เป็นความหวังใหม่เลย
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าอีกเยอะ ทั้งเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ตอนนี้ยังสูงมาก
ใช่ค่ะ แพงมาก
ๆ ครับ เรื่องของการขยายกำลังการผลิตหรือ scale out ที่ว่าให้รองรับคนจำนวนมาก ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบต่าง ๆ ที่ต้องพัฒนาตามให้ทันเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมาก ซึ่งในอนาคตนะครับเราอาจจะได้เห็นการนำเทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามาช่วยควบคุมกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนมาก ๆ พวกนี้ เพื่อให้มันมั่นยำขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความผิดพลาดลงได้ครับ
ก็น่าสนใจมากค่ะ สรุปวันนี้ที่เราคุยกันก็คือ ATMPs เนี่ย เป็นนวัตกรรมการรักษาแบบใหม่เลยที่ใช้เซลล์หรือยีนเป็นยาที่มีชีวิต ซึ่งทำให้กระบวนการผลิตแล้วก็การควบคุมคุณภาพตามหลัก GMP เนี่ย มันต้องปรับเปลี่ยนไปจากยาแบบดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ มีความเฉพาะตัวแล้วก็ซับซ้อนสูงมากจริงๆ
ถูกต้องเลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ คือในวันที่การรักษาแบบเฉพาะบุคคลมากๆ แบบนี้ มันเริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในอนาคต ระบบสาธารณสุขของเรา โครงสร้างการผลิตยา หรือแม้กระทั่งกลไกการเข้าถึงยาของผู้ป่วยเอง มันจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปอย่างไรบ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มหาศาลแบบนี้ จะสามารถกระจายไปถึงทุกคนที่ต้องการมันได้อย่างแท้จริง แล้วก็เท่าเทียมกัน